So I'll go back, go back. Oh, what I got me to forget the time I lost, no regrets. Moonshine back again.
เออได้สวย ไอซีนไอเบนซ์แบนคีไอเออ แต่ว่าเอลสูรำคาญน่ารำคาญกว่านะ
ไม่กลัวกูไม่กลัวเอลสุ ถึงแต่มันก็น่ารำคาญจริงๆอะอยากเล่น
แต่น่ารำคาญ
Thorne จัง แล้ว Thorne มายิงยัดเอลสุ ปาบปาบปาบ
วีเดได้ป่าวะ หรือได้หรือมาดิ
กูจะบอกให้เล่นมีน่าไอ้เหี้ยเอ้ย มีน่าคือชนะแบบว่าขาดลอยเลย
เข้าป่าเวทก็ได้นะเพราะข้ามีอาร์พีจีข้าจะเกาะเวท
เอาอะไรนะ
ป่าเวท
ป่าเวท
ถนัดไหมล่ะ
ป่าเวทเหรอ อยากเล่น Thorne อะ
It's a gift. Do you like it?
กูกด Thorne ไปแล้วนี่เมื่อกี้ ทำไมมันได้คีล่าวะ ชิบหายแล้ว
แค่นี้ก็ขากัน
ลาดแม่งเลย <laughs>
ลา
มันเอาดาร์กอยู่ปะวะ
ได้เนี่ยเทนเนี่ย เฮ้ยกูโดนจับ
เฮ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
เฮ้ยลิเลียทำอะไรอ่ะ โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
เอลสูเล่นดีมากเลยวะ
ร้อยแต่ได้ฟิกไม่ทัน
โอเอลสุ
เฮ้ยตายไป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  บังอยู่บังอยู่ ไอ้เหี้ยฟิกเกอร์
แม่งฟิกเกอร์เวนจริงๆ
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ไอ้เหี้ยอันติแล้วนะอันติแล้วนะ ติไม่แน่ใจตอนนี้แต่มันพุ่งมาแล้วอะ
กูโดนเอลสุอ่ะ
แต่ว่าเอลสูรำคาญน่ารำคาญกว่า
ไม่กลัวกูไม่กลัวเอลสุ นี่เอลสุนี่ตัวเดียวเลยอะดูดิ
โอ้โหโดนซูม
มึงดูมันดิเนี่ย มันตัวเดียวเลย เพื่อนเหลือคนเดียวเหรอเนี่ย เชี่ยกูจะไม่ปล่อยเอลสูหลุดอีกแล้ว แม่ย้อย
ว่า เอลสูรำคาญน่ารำคาญกว่า
ไม่กลัวกูไม่กลัวเอลสู ตัวละครแม่งก็น้อยไอ้เหี้ยตัว
รอเลี้ยว
ไอดีนี้
เล่นทอนเหรอ
ใช่
อะไรสู้ไวโอดีวะนี่อะไรกัน
เล่นทอนเนี่ยยิงยัดแม่งมันเขี้ยว เฮ้ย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 
เฮ้ยไวโอมันจะตาย
ไม่นะ
ไวโออีกนิดเดียว
วิทย์ เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
ไวโออีกนิดเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วมั้ง เอ๊ะ
เฮ้ยเอาดิ เรียบร้อย double kill สวยโลนสวยโลน
รอเวฟนะ
อย่ามาสั่งกู
ถ้าเวเลสไม่มาเมื่อกี้ไวโอตายนะเฟิร์สบัตเลยนะ
สวยวิทย์ นัดเดียว ไป
มา
กรอนไหม
ไปเอามังกร
วิ่งมังกรกันเถอะ อ้าวอุ้ยตายไหมนะเรียบร้อย สวยจัด กระดึบกระดึบไป
ร่างแตกปะเนี่ย
ไม่แตกยังไม่สี่
ไม่แตกไม่แตก
นาที
อยู่ในพุ่ม
<coughs> สวยน่าจะเฮ้ยเดี๋ยวมีเวเลสด้วยเหรอ เฮ้ยเฮียไวโอครึ่งหลอด
เฮ้ย
รับกลางให้เนอร์ อุ้ยไวโอตายสวยโอ้เวเลสตายด้วย เอาวะตานี้มาวะ กระดึบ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  เอามังกรดาร์กเลยวิท
เวฟกลางก่อน
อย่ามาสั่งกูได้ไหมมึงอะต้องฟังคำสั่งกูเข้าใจไว้ด้วย
ติดเคิร์ดอยู่ดี แบบมันกูไม่โซนละไปละ
<laughs> ไอ้เหี้ย มันเยอะไปว่ะไอ้เหี้ยถอยเถอะ เฮ้ยมันจะเอาเพื่อน มานี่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 มึงก็เกินไป หิวผิดตัวละ ไปไปไป เปลี่ยนกระสุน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 เอาไวโอยังไม่ตายเหรอ
โอ้จะตาย
ชิบหายละ
ไหน
ไปละ ลาก่อนเพื่อนยาก เฮ้ยไถวะ วงมึงอยู่นี่เพื่อน
ผลักมัน มันไม่ผลักโอ้
ไม่ถึง
ไม่มีอันติ
ไม่ถึง
เมื่อกี้บอกว่า
เออยัดหน้า ก็ยัดหน้าไปเลยสิครับ
เมื่อกี้มันไม่มีอันติใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
น่าเล่นจัดจัด ยิงไปยัดยัดยัด ยัดยัด
เดินปิดเลน ได้อยู่ใช่ปะโอเค
เด็บกระเด็บกระเด็บ
เดี๋ยวเริ่ม มีภาพ
มึงพูดที่อะไรหึมหำหึมหำ
ลงแอลขวานะมึง กูพูดคนเดียวไอ้สัส ลงแอลขวามึง
โอเค
ไปโอเปล่า
ไป
เด็บเด็บโอ้โอ้โว้โว้สวย
ไปเล่น
โอ้โห ผมไม่ได้ออกโรงเลยว่ะ
ตาย
เด็บเด็บเด็บโอเค คีบมาคีบมาเอาล่างไหม รอเลี้ยวไปแล้วอะไอ้เหี้ยหนีแล้ว
ผมไม่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้าวเหรอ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 ลูกห้าวเหรอลูก จัดไป เลือดน้อยร้อยเปอร์ครับ
ไปบนเนี่ย
อยากได้กลาง
ไปนะ
เอาไปเลยไปเลยเอาเลยแค่นั้น
อยากได้กลาง เฮ้ยชิบหายละ
เดินมากลางแล้ว
ไอ้ล้นยังไม่นอนใช่ไหม
ร่างแตกแน่เลยวะ
ใบเนี่ยเขาส่งมานี่
ใบ ใบอะไร
เอาบอลกันเอาบอลกัน
วิทบอลวิท
อ๋อ วางเลย
ไม่เขาเลื่อนแล้วนะเขาเลื่อน
ไม่นะ หยุดมึงหยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้ฟอร์เรน
จับทหารเนี่ย
มานี่มานี่เลยมาคุยกันก่อน
เดือน 5 จับไปแล้วเหรอ
มานี่เลย
ดีใจครับเลื่อน
ฮะ
ผ่อนผัน
ผ่อนผัน ต้องบอกเขาจับที่
รักฉันมีให้เธอเพียงเท่านี้
5 จับ 7
ทั้งหมดใจที่มีก็เท่านั้น
เพลงเพราะจัดจัด เอาสวัสดีเพื่อน มานี่เลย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 มานี่เออ อะไร สักหน่อยไหมครับ แม่งกูอึดอัดตั้งแต่ตาที่แล้วมามากเลย อ้าวสวัสดี ไปไหนมานี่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  ตายไปคู่เอ้ยรอดพ้นเอ้ย เอ้ยสวยเกาะสวยมาก น่ารักที่สุดอ่ะล้ำดิล้ำล้ำล้ำ แม่งเอ้ย
ตีป้อมดิ
โถ่เอ้ย ไม่ไหวแล้วเพื่อนถอยมา เลือดน้อย100 เปอร์เลือดน้อย100 เปอร์100 เปอร์ปะล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นอะไรกูเนี่ย ไป ฟาร์มไปก่อนฮะ
ถอยแล้วนะ หมดทุกอย่างแล้วนะมานาไม่เหลือแล้วนะ
มานี่เลยหวัดดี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  นี่แน่ วู้ฮู้ เอาไม่ตาย อ๋อมันตายไปแล้ว เราไม่สามารถฆ่าคนที่ตายไปแล้วได้เลยเนี่ย
คุยอะไร
อะไร
มันคือคุยอะไร
<laughs> กูคึกก็ผิด เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
จบเลย
นานๆทีจะได้ปลดปล่อย แม่ง เฮ้ยเมื่อกี้ damage กี่เปอร์เซ็นต์วะ damage 30 เปอร์ <coughs> ฉี่มันทำ damage เยอะกว่าเราได้ไงวะเนี่ย